สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับเกมเศรษฐีครับและนี่คือเกมเศรษฐี The Champion นะครับใครก็ตามที่ได้ดูรายการนี้คงจะเห็นแล้วนะครับว่าเวลาคนเราเก่งๆนี่เก่งจริงๆนะครับแต่ว่าว่าเก่งขนาดไหนไงก็ตามนะครับถ้าเกิดว่ามีความรู้รอบตัวเยอะๆนี่ก็จะมีค่าและมีประโยชน์มากๆคำว่าความรู้รอบตัวเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จัดเป็นความรู้ด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องราวที่ถามในรายการเนี่ยถามตลอดเวลาเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับทีวีเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับเพลงก็ถามนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความรู้ที่อยู่ในสังคมปัจจุบันถ้าเกิดว่ามีความรู้รอบตัวมากขนาดนี้แล้วก็แข่งเกมนี้ได้ตอนนี้เรามีแชมป์สองสมัยอยู่แล้วเป็นสุภาพสตรีวันนี้เธอจะดำรงตำแหน่งเป็นแชมป์อยู่ได้หรือไม่เราจะได้ทราบกันเดี๋ยวนี้ครับ
เสนอโดย ถ้าให้หนังเลือก หนังเลือกบราเวีย แอล ซี ดี ที วี จาก Sony Bravia เอ ไอ เอส เครือข่ายของคุณทุกที่ทุกเวลา เปาเอ็มวอชผู้เชี่ยวชาญผงซักฟอกสำหรับเครื่องซักผ้าโดยเฉพาะ สบู่ Protex ดี โอ ทเวล ปกป้องกลิ่นกายยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าออโตเมติก ผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่า ระบบคอมพิวเตอร์จาก ไอ บี เอ็ม
พบกับแชมป์ของเราเลยครับแชมป์สองสมัยของเราเป็นตำรวจจ่าสิบตำรวจหญิงวิไลลักษณ์ถนอมเงินครับสวัสดีครับ ยินดีด้วยครับ ปัจจุบันคุณวิไลลักษณ์อายุสามสิบห้าปี
ค่ะ
เรียนจบมาจาก
วิทยาลัยครูฉะเชิงเทราค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นตำรวจอาชีพ เป็นตำรวจท่องเที่ยวอยู่ที่
ค่ะ พัทยาค่ะ
พัทยาอยู่มานานอยู่ตั้ง
สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเอ็ดปีแล้วนะครับเห็นนักท่องเที่ยวเห็นคนไปมาตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับและหน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวคืออำนวยความสะดวก
ค่ะ
แล้วก็ช่วยดูแลความปลอดภัยให้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญทั้งสองอย่างนะครับมีความสุขกับการเป็นตำรวจท่องเที่ยวไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มีความสุขค่ะ
มากเลยนะครับวันนี้คุณจะได้เป็นแชมป์ในสมัยต่อไปหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความรู้ของคุณ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ขึ้นมาตรงนี้เวลาเจอกันนะครับก็จะถามทุกทีว่าดูหนังสือเพิ่มหรือเปล่าเธอก็จะตอบว่าดูค่ะดูค่ะนะครับดูเยอะๆก็มีโอกาสมากขอให้คุณโชคดีครับ
ค่ะ
สำหรับคู่แข่งขันของคุณทั้งห้าท่านรออยู่แล้วข้างล่างและนี่คือคำถามเราถามว่าจงทำให้เป็นสำนวนไทยที่ถูกต้องข้อหนึ่งชายข้อสองเห็นข้อสามเหลืองข้อสี่ผ้า ผู้แข่งขันทั้งห้าท่านตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและคำตอบที่ถูกต้องคือสอง หนึ่ง สี่ สามนั่นคือเห็นชายผ้าเหลืองผู้แข่งขันที่ตอบได้ถูกต้องและเร็วที่สุดมีชื่อว่าคุณ มังกรธุระพันธ์ครับ คุณมังกรสวัสดีครับคุณมังกรคุณวิไลลักษณ์ครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ ยินดีด้วยนะครับคุณมังกรครับ ได้ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับเป็นคนแรกสำหรับการแข่งขันของเราในวันนี้เลยนะครับคุณมังกรปัจจุบัน ทำงานอะไรครับ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลอาจสามารถอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อมาจากร้อยเอ็ดเลยนะครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะครับอย่างนี้เขาเรียกสท
ครับผม ครับผม สทครับ
ครับผมจบปริญญาตรีจาก
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
สาขา
สาขานิเทศศาสตร์
นิเทศศาสตร์ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาโทอยู่
ศึกษา ใช่ครับรัฐศาสนศาสตร์
นะครับ
มหาบัณฑิตที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคามครับ
ครับผมวันนี้คุณมังกรเจอคุณวิไลลักษณ์
ครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
กับกติกาการแข่งขันของเราคือทั้งสองฝ่ายจะมีกันคนละหกคำถามสามตัวช่วยหากฝ่ายใดจะใช้ตัวช่วยอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ตอบคำถามนั้นโดยไม่ใช้ตัวช่วยและถ้าตอบถูกจะได้คะแนนนั้นไปใครได้หกคะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะถ้าเสมอกันห้าต่อห้าทั้งสองฝ่ายจะต้องตอบคำถามข้อสุดท้ายตัวเองใครมีคะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะอย่าตอบผิดเกมจะจบลงทันทีและอีกฝ่ายจะกลายเป็นแชมเปี้ยนถ้าเสมอกันหกต่อหกจะมีคำถามพิเศษ ตัดสินหาแชมเปี้ยนนั่นคือกติกาของเราครับคุณวิไลลักษณ์ครับ
ค่ะ
เลือกชุด
ชุดที่หนึ่งค่ะ
ชุดที่หนึ่งข้อที่ หนึ่ง ถามว่า เทวรูปใดถูกทำลายเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้อที่หนึ่ง พระตรีมูรติข้อที่สองพระพิฆเนศ ข้อที่สามท้าวมหาพรหม ข้อที่สี่แม่พระธรณีบีบมวยผม
ขอตอบค่ะ
ครับ
ข้อสามท้าวมหาพรหมเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ท้าวมหาพรหมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อนี้เชื่อว่า ไม่มีคนไทยคนไหนจะทายผิดเลยนะครับคิดว่างั้นนะครับถามคุณวิไลลักษณ์ต่อไปพอทราบไหมว่าเวลากี่โมง จำได้ไหมอ่านข่าว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อ่านใช่ไหมฮะจำได้ยินข่าวแต่ไม่ได้อ่านรายละเอียดตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเวลาตีหนึ่งนะครับเมื่อเวลาตีหนึ่งนะครับมีคนคนหนึ่งนะครับความจริงมีชื่ออยู่ในนี้แต่ผมขออนุญาตไม่อ่านนะครับ ใช้ค้อนทุบองค์ท้าวมหาพรหมนะตั้งแต่เอวขึ้นไปจนแตกละเอียดเหลือเพียงส่วนล่างที่ติดอยู่กับฐานของศาล จากนั้นตัวเขาคนนี้ก็ถูกกลุ่มรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในตรงนี้ท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยคนไทยเราเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งแล้วก็คำสอนสำคัญที่เกี่ยวกับพรหมก็คือพรหมวิหารสี่นั่นคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาใครก็ตามที่ดำรงตนอยู่ในคำสอนตรงนี้ที่มีพรหมวิหารสี่เขาว่าแม้เป็นมนุษย์อยู่ก็จะอยู่อย่างพรหม คือมีความเป็นพรหมอยู่ในตัวและเมื่อเสียชีวิตและสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็จะกลายไปอยู่ในชั้นของพรหมนะครับนี่เป็นคำสอนสำคัญให้คนเรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ตอนนี้คนส่วนใหญ่เวลาที่นับถือท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยจริงๆแล้วก็นับถือองค์ท่านเป็นหลักแต่อยากจะชี้เห็นว่าคำสอนสำคัญหรือหลักสำคัญของพุทธศาสนาอยู่ตรงนี้ติดอยู่ด้วย คือพรหมวิหารสี่อันนี้ควรเป็นหลักที่เราเก็บและระลึกไว้และปฏิบัติ กับตัวของเราจะถูกกว่าและยิ่งถูกอย่างมหาศาลใช่ไหมครับเอาละครับคุณมังกรจะเป็นชุดที่สองข้อที่หนึ่ง
สอง
ถามว่าอัจฉรพันธ์ไพบูลย์สุวรรณเป็นครูสอนอะไร ข้อหนึ่ง โยคะข้อสองดำน้ำข้อสามทำอาหารข้อสี่ร้องเพลง
ขอตอบครับ
ครับ
ข้อหนึ่งโยคะเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
โยคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โยคะที่ครูอัจฉรพันธ์หรือว่าปจิในคนวงการเรียกกันสอนนี่เป็นโยคะร้อนนะครับและเธอเองเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดีมากแล้วก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับโยคะร้อนมาเผยแพร่ได้อย่างงดงามและถูกต้องตอนนี้ก็สอนมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดเลยนะครับดูโฆษณาของเธอก็จะชอบใจนะครับที่เธอพูดว่า ลูกศิษย์ลูกหาเด็กกว่าทุกคนพูดคุยด้วยเวลาเห็นป้าทำอย่างนี้แล้วรู้สึกไงรู้สึกอึ้งค่ะอึ้งจริงๆนะฮะเพราะเธออายุไม่ใช่น้อยแล้วแต่แข็งแรงมากหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับคุณวิไลลักษณ์คำถามข้อที่สอง ถามว่าชะนีเป็นชื่อพันธุ์ของผลไม้ใด ข้อหนึ่งส้ม ข้อสองลำไย ข้อสามมะม่วงข้อสี่ทุเรียน
ค่ะขอตอบค่ะ
ถ้าคุณตอบผิดผมจะเดาว่าคุณเป็นคนลักลอบเข้าเมืองนะครับ
ข้อสี่ทุเรียนเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ทุเรียนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คุณวิไลลักษณ์ชอบทานทุเรียนไหม
ชอบค่ะ
คุณชอบพันธุ์ใดมากที่สุด
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง ปัจจุบันนี้ระหว่างชะนีกับหมอนทองอะไรหายากกว่ากัน
ชะนีค่ะ
ใช่เมื่อก่อนชะนีเป็นทุเรียนที่มีเยอะแยะมากมายปัจจุบันนี้หมอนทองมีเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็ขยายพันธุ์ไปปลูกเมื่อก่อนหมอนทองนี่หาทานได้ที่นนทบุรีนะก็ต้องบอกหมอนนนหมอนนนนี่คือสุดยอดนะครับไม่ใช่เอามาหนุนหัวนะฮะหนุนลำบาก หมอนนนนี่คือหมอนทองที่สุดยอดที่สุดแต่ว่าการขยายพันธุ์มันทั่วไปหมดเลยมันไปจนภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะพวกระยองตราดอะไรก็ตามนะครับแล้วก็ภาคกลางเองก็เหมือนกันหลายๆจังหวัดปลาจีนแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้หมอนทองก็เลยหาง่ายราคาก็ถูกลงแต่ชะนีกลับหายาก
ค่ะ
สองต่อหนึ่งแล้วครับคุณมังกรคำถามข้อที่สองครับ ถามว่า สกาด เป็นข้อปฏิบัติของศาสนาใด ข้อหนึ่ง พุทธ ข้อสองคริสต์ข้อสามอิสลามข้อสี่พราหมณ์ฮินดู
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
สกาด หรือถ้าจะเรียกให้ถูกอาจจะเรียกว่าอัสสกาด
ต้องขอใช้ตัวช่วยนะครับคนนี้ครับ
ครับถ้าคุณจะใช้ตัวช่วยต้องอยู่ที่คุณวิไลลักษณ์ยอมไหมครับ
ยอมค่ะ
ยอมนะครับเป็นโชคดีนะครับคุณวิไลลักษณ์ก็นับถือศาสนา
พุธค่ะ
พุทธเหมือนกันคุณมังกรนับถือศาสนาพุทธครับคุณได้ใช้ตัวช่วยครับมีสามตัวตอบสองครั้งเปลี่ยนคำถามถามผม
พุทธครับ ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ขอเปลี่ยนคำถามคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสามครับอิสลามนะครับ สกาดหรืออัสกานะครับคือการให้ทานการบริจาคทรัพย์นะครับที่ศาสนากำหนดทางรายการคุณเปลี่ยนคำถามใหม่เดี๋ยวนี้เลยครับ คำถามใหม่มาแล้วครับคุณมังกรถามว่าซอสปรุงรสของจีนมีรสเปรี้ยวนำ เรียกว่าอะไร ข้อหนึ่ง ซีอิ๊ว ข้อสองจิ๊กโฉวข้อสามโชยุข้อสี่มิริน
ขอตอบครับ
ครับ
ข้อสองจิ๊กโฉวเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
จิ๊กโฉวเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ถ้าข้อสามโชยุนี่ก็คือซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นนะฮะถ้าญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโชยุถ้าข้อสี่มิรินนี่คือเหล้าญี่ปุ่นมีรสหวานใช้ในการปรุงรสเหมือนกันนะครับคะแนนเท่ากันละสองต่อสองแต่คุณมังกรใช้ตัวช่วยเป็นหนึ่งตัวไม่เป็นไรครับตัวช่วยมีไว้ให้ใช้ตอนไม่รู้พักสักครู่เดียวครับ กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับนี่คือเกมเศรษฐีครับ ขณะนี้คะแนนเท่ากันสองต่อสองและนี่คือคำถามต่อไปของแชมป์ของเราคุณวิไลลักษณ์คำถามข้อที่สาม ถามว่า ภาคใดมีการปลูกยางพารามากที่สุดในประเทศไทย ข้อหนึ่ง เหนือข้อสองกลางข้อสามอีสานข้อสี่ใต้
ขอตอบค่ะ
ครับ
ข้อสี่ใต้เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ภาคใต้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ มีพื้นที่ปลูกยางพาราทั้งสิ้นประมาณนะครับสิบสองล้านไร่นะครับและสามารถผลิตยางพาราได้ในปีหนึ่งประมาณ สองจุดแปด ล้านตันต่อปีเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยคะแนนแชมป์นำไปแล้วสามต่อสองคุณมังกรครับคำถามข้อที่สาม เป็นคำถามคำนวณง่ายๆแต่อย่าเผลออย่าพลาดถามว่าหนึ่งเมตริกตัน หนักเท่ากับกี่กรัม ข้อหนึ่ง หนึ่งพัน กรัมข้อสอง หนึ่งหมื่น กรัม ข้อสาม หนึ่งแสน กรัม ข้อสี่ หนึ่งล้านกรัม
หนึ่งเมตริกตัน หนึ่งตันนี่พันกิโลกรัม นะฮะ ร้อยกรัม พันกิโลกรัมหนึ่งเมตริกตัน ไม่แน่ใจครับขอตอบสองครั้งแล้วกันครับ
คุณมังกรขอตอบสองครั้งนะครับคุณวิไลลักษณ์คงไม่ยอมนะผมเดานะฮะเดาเพราะ
ขอใช้ตัวช่วย